ทำไมต้องสวดมนต์บางคนไม่เข้าใจนะฮะ จำไว้หลวงพ่อท่านบอก ในศาสตร์ของท่านเนี่ย ท่านเป็นโพธิสัตว์นะฮะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านมีทั่วสามโลกธาตุ ตอนนี้โลกมัน มันไม่ปกติท่านบอก โลกมันมีภัยหลายอย่าง มันมีภัยธรรมชาติมันมีภัยจากมนุษย์มันมีภัยจากการฆ่ากันมันมีภัยจากโลก โรคหาโรคอะไรมันจะเกิด เพราะนั้น เวลาเราสวดเนี่ย พอเราไปอธิษฐานไว้ทั่วโลก ตามสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา อย่างเป็นเจดีย์เป็น รูป รูปพระพุทธรูป ที่เขาสร้างไว้ใหญ่ๆเล็กๆเนี่ยถ้าเราผ่านไปอธิษฐาน จะเป็นรอยพระบาทพุทธบาท พระธาตุอะไรพวกนี้ เราไปอธิษฐานไว้ แล้วก็พระที่เราสร้างกระจายออกไป ทีนี้เราสวดมนต์สี่เวลา หรือสวดมนต์ตลอดเวลาเนี่ย คลื่นตรงนี้มันไปทั่วสามโลกธาตุนะฮะ ถึงเราจะสวดคนเดียวที่เราเราเดินเราขับรถไปเราสวดมันไปหมดนะฮะ ตามเครือข่ายที่เราวางไว้ทั้งหมดนะ ใครสร้างพระแม้แต่องค์เล็กองค์น้อยในคอเราเนี่ย คลื่นมันมาที่คอเราแล้วก็แผ่ไปตามบริเวณแถวนั้นด้วยนะ บริเวณที่เราเนี่ยเพราะนั้นเวลาเราขับรถไปหรือทำอะไรเนี่ย เราจะมีความรู้สึกเย็นๆสบายๆใจเราสบายนะฮะ มันจะป้องกัน อารมณ์หงุดหงิดของเราด้วยนะ ถึงเราไม่ได้สวดก็จริงนะคนอื่นเขาสวดนะ มันก็มาตามรูปลักษณ์เนี่ยหลวงพ่อเนี่ย มาหมดนะ องค์เล็กองค์ใหญ่มันไปหมดคลื่นมันไปหมดนะตอนเนี้ย มันไปสามโลกธาตุนะฮะ เพราะมันปรับโลกวิญญาณโดยตรงนะคลื่นหลวงพ่อเนี่ย โลกของภพภูมิที่ลำบากโดยตรง มนุษย์บางคนที่รู้ ส่วนใหญ่ไม่รู้นะฮะ แต่รู้ก็โลกของวิญญาณล้วนๆเพราะนั้นมีอานิสงส์มากนะฮะเพราะนั้น ใครสวดบ่อยๆนะสาธุด้วยนะไม่ใช่ได้ตัวเองด้วยนะ ได้คนอื่นเยอะนะ อย่านึกว่าได้เฉพาะตัวเองไม่ใช่นะ เทพพรหมมากกว่าคนนะเพราะว่า คนที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่ออยู่ อยู่บนเทวดาหรือพรหมมันมากกว่ามนุษย์นะ เพราะว่าเทวดาในยุคปัจจุบันเนี่ย มากกว่าคนในโลกนะ เพราะเขารอ เขารอพระศรีฮะ เขาไม่ลงมาเกิดนะ